สวัสดีครับแม่น้ำนี่
สวัสดีค่ะ
แม่น้ำ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ดี
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ
คนดัง
ตามให้เร็ว
งวดที่สิบงวดที่สองพฤษภาคม
อืม เป็นจังได
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นยังไงพี่น้อง
ถือคักบ่
ถือคักบลาอุตส่าห์
เออ
อืม
บอกศูนย์หกศูนย์หกกลับมาให้กลับซ้ำ
อืมเขาบ่มี
ฟันถ้ามาศูนย์ให้ซื้อศูนย์หกกับศูนย์เก้าเด้อบอกแค่นี้นึง
เขาบอกว่าไงก็เขาไม่ศูนย์
เออ ถ้าบ่มีศูนย์ให้มาหอมแก้มเห็นบ่ได้หอมบ่ได้หอมบ่ได้หอมซ้ำเห็นบ่นี่บ่มีไผได้หอมซ้ำ
บ่ได้หอมจ้อย โอ้
อืมแก้มไปตาหอมมาสั่นบ่ได้หอมจักคน
ย
นั่น
ถือศูนย์หกของเพิ่นน่ะ
ใช่เห็นบ่
เออ
ว่าอะไรก็ประกาศผล
มีศูนย์
รางวัล
มีศูนย์เห็นบ่ขึ้นหน่อยศูนย์หกเห็นบ่เต้น
วิ่ง วิ่ง
เฮ้ย
เย่เดี๋ยวคะแทบกระเด็นมา
โอ
วิ่งศูนย์ก็ถือ
้
อืมให้ให้บ่หลายตัวเด้พี่น้อง
ศูนย์หกก็ถือ
ถ้ามันสิมาศูนย์มันก็มาศูนย์หกกับศูนย์เก้าบอกฮอดปานนั้น
แม่น อืม
ถือตรงตรง
เออถือตรงๆเลยบ่ได้กลับเพิ่ม
เราไม่ใช่นั่นเดี๋ยวล่ะ ไม่งั้นเราลำบากนั่น
เขาบอกว่าถ้าหนึ่ง
เดี๋ยวจะได้บอก
เก้าก็คือหกหนึ่งเก้าหนึ่งให้แค่นั้นถ้ามาศูนย์ก็คือศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
ได้หลายบ่บัดนี้
โอ้ยได้หลายเด้อเนาะเลขเจ้าของแต่แต่ซื้อบ่ได้กลับปานนั้น
ผู้ ผู้เจ้าของนั่น
ได้
แหม่
ได้ได้เป็นเท้า
ฮะ
อืม
สองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่
ฮะ
ได้เท้าสองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่แต่บ่ปากว่าได้เท่าใด ให้ฮู้ว่าได้แค่
เท้าสองเท้า
เท่าทองเท่า
นั้นก็พอ
อืม
ได้แค่นั้นพอพอแล้วจะเว้า
อืมใบเท้าเนี่ย
ให้ เอฟ ซี ติดตามเอาเองโลดว่าถือบ่ถือกัน
โอ้
อืมได้ใบเท้าสองเท้ากันแล้ววะ
เอออุตส่าห์ให้แนวทางปานนั้นถ้าบ่ถือก็คือว่าโอ้โง่แล้ว
อืม
อืม
หมอเพิ่ง
ถ้ามาศูนย์
ลางลางคนเพิ่นว่าบ่
ไปเด้อค่ะใจบริสุทธิ์เด้อค่ะ
อืม
บัดนี้ผู้ใดเข้ามาใหม่อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามไว้เลย
เด้อ อืม กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้บ่พลาด
ต้องบอกคนละกดติดตามกดไลค์กดแชร์พร้อม
ปูสิมาให้สิบงวดเด้อค่ะเด้อให้ติดต่อกันเด้อให้แม่นๆเป๊ะๆนี่
อืม อืม
ให้วิ่งงวดนี้ใส่วิ่งไว้เลยหลายในกลุ่มก็หลาย
ในกลุ่มแม่น้ำนี่หลายบ่
หลาย
เอฟ ซี ที่ติดตามในกลุ่มอะ
ถือแล้วว่าแล้วล้าวถืออีก
ฮะ
ล้าวให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้ายามแรงถือล้าวอีก
โอ้
ถือรัฐบาลไทยบ่แล้วยังมาถือไทย
ถือล้าวอีก
ถือ
ถือ
เก้าศูนย์
เครื่องเรา
แล้วอีก
อืมให้เก้าศูนย์
โอ
ให้เก้าศูนย์ก็ศูนย์เก้าล้าว
้
ที่แต่ก็ติดแต่กับ
แมน
ขาดเถอะเนาะ
เออแม่นคัก
เอฟ ซี เอฟ ซีผู้
แล้วใบนั่นเด้เราบอกว่าเอาใบนั่นไปตามล้าวอีกเด้อมือแรงก็ใบนั่นก็ให้ศูนย์หกก็ศูนย์เก้าดิ
ได้ใบเก่ามิ
เอฟ
มีมันบ่
อืม
เอฟ ซีผู้อยู่ในกลุ่มนั่น
แมน ถือเบิร์ดมีแต่คนอยากเขากลมเลยนี่
ผู้ใดซื้อน้ำก็ถือเบิด
แมน บอกว่าถ้าสิถือ
นี่เด้ใบใบใบเก่าเพิ่นงวดว่าหั่น
ใบแนวทางแม่น้ำนี้เลขนี่มันมักสิไปออก
นี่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 
ไหน
มันจะออกไทยแล้วมันจะออกลาวพร้อม
บ่นี่
นี่นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ศูนย์หกกับศูนย์เก้า
เออ
ศูนย์หก
เออ
โอ้ยเบา
อืม
ศูนย์หกออกไทยศูนย์เก้าออกลาว
สถิติเก่าเดี๋ยวที่ว่า
แมน
คนบ่ฮู้อีกบ่เห็นอีก
แมน
นี่ เอา
อืม
โซนเพิ่นเบิ่งนี่อันเก่านี่
นี่นี่อันเก่า
นี่อันเก่าเด้อค่ะเด้ออันเก่าของแม่น้ำนี้ให้เด้อค่ะเด้อ
ถ้าผู้ใดบ่ถ้าผู้ใดบ่เห็นงวดบ่หันก็ย้อนย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้
ผู้ใดว่าเห็น ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะเด้อบ่มีการแม่นหลังออกให้ก่อนออกค่ะแม่นนี้ให้ศูนย์หกกับศูนย์เก้านี่ให้ไทย
เออ
คือเดี๋ยวแม่น้ำนี้ให้เลขตัวเดียวเอง
ให้เลขตัวเดียว
หกหนึ่งหกแค่สามหาง
แม่น แม่นตัวเลขบ่ได้หลาย
ใช่ให้แค่สามหาง
ตัวเลขบ่หลาย
ฮู้บ่ว่าแม่น้ำนี้ให้แล้วแม่น้ำนี้วางไหนเอาใบตัวนี้ไปซื้อแล้วอีกเด้อ
อ่า
มือแรงแล้วมันสิออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
ออกอีหลี
ออกอีหลีบ่เสียไปเบิ่งในกลุ่มแม่น้ำนี้ค่ะแม่นี้มีกลุ่มแม่นี้มีหลักฐาน
อืม
แม่นี้ให้แม่นี้หลีเหล็กเล้าเหล็กน้อยเหล็กไทย
มา ขันออกแล้วแล้วไป
อ่ะพอแล้ว
อืม
ผู้ใดบ่เห็นก็ถือว่าบ่บ่ท่านได้มีโชคบ่ท่านได้มีดวง
เออบ่ทันมีโชค
เนี่ย
อ่ะงวดนี้ก็อย่าลืมติดตามแม่น้ำนี้อีกคือเก่า
ค่ะ
อ่ะ พอแต่เลขถือก็มาหาโลดแล้วเนาะ
ใช่
อัน
งวดนี้เฮาให้เลขวิ่ง
ดีใจหลาย
เฮาให้เลขวิ่งไปก่อน
แต่แต่แม่น้ำนี้นี่บ่ต้องถามเพิ่นหรอกว่าเพิ่นได้เท่าใด
อืม
เพิ่นได้เท่าใดก็ฮู้อยู่แล้วว่าแม่น้ำนี้นี่บังคับ
อืม
ได้หลายเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอา
คนซื้อเลข
อืม
ให้เบิ่งอยู่บ่หั่น
แม่น้ำนี้บังคับพวก เอฟ ซี ในเฟซในอิสราเอลแม่น้ำนี้บอกว่าให้ซื้อให้ได้เด้อศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
ให้ซื้อให้ได้เด้อเขาพักกันถือกันว่าซั่นทางอิสราเอลก็ถือทางต่างประเทศถือกันแทบทุกคน
อืม อืม
ไลน์แม่น้ำนี้ก็มีเด้ไลน์ที่เขามาว่าให้ซื้อเด้อ
อืม
ซื้อแค่เม็ดเดียวเลยศูนย์หกหกศูนย์กับเก้าหนึ่งเก้าศูนย์อันเก้าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกกับศูนย์หกหกศูนย์
ให้ได้แค่สามหางเนาะบ่หลายหางเด้
เออ บ่แต่ตัวเน้นเน้นแม่น้ำนี้บ่ได้เน้นฮอดปานนั้นแม่น้ำนี้เน้นแค่ศูนย์หกกับหนึ่งหก
อืม
ย้ำมือเน้นสิออกอะเอาแค่นั้น
ครับเอาพี่น้อง
มันบ่เอาเลขหลายตัวงวดนี้เอาเลขวิ่งไปเด้อค่ะเด้องวดนี้อะงวดนี้ถ้าบ่มีตามแม่น้ำนี้ว่า
ฮะ อันเว้าอันเว้าอยู่นี่บ่ทันได้มีครูติ
อืม
บ่ให้เลขวิ่งไปก่อน
โอ้
แม่น้ำนี้ให้ไว้แล้วถ้ามันบ่มาตัวนี้
ปล่อยแต่เลขวิ่งก่อน
คือมาหอมแก้มคือเก่าถ้าคือเก่า
บ่
แม่นแม่นนี้ให้หอมแก้มคือเก่าแบบเก่าถ้าบ่มีเลขตามแม่น้ำนี้บอกเด้
ถ่ายคือเก่า
ถ้าคือเก่า
หอมไปก่อนถ้าเป็นหยังล่ะ
เออแม่นี้ก็สิปาแป้งทาแป้งไว้ทาหอมให้หอม
<laughs> เอาหอมไปก่อนถ้าเป็นหยัง
เออเพราะว่าแม่นี้ใส่เลขวิ่งไว้
บัดบ่บัดบัดห้ามันถืออีกก็สิให้หอมขึ้นดอก
เออ บ่ได้หอมดอกบ่ได้หอมให้จังใดก็บ่ได้หอม
<laughs>
งวดวันที่สองพฤษภาคมผ่านไปแล้วบ่ได้หอม
เออ เอา
วันนี้คือกัน
วันที่สิบหกวันหอมเมื่อเก่า
เว้าเว้า
บ่ได้หอมท่าเลย
เว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวกันเล่นเด้อพี่น้องอย่าว่า
อืมเอา ลงเลขวิ่ง
แต่สัญญาสิ
อย่าไปลีลาเขาอ่ะเฝ้าลงเฝ้าได้
อ่ะ อ่ะเอา
บ่ ขายแต่ว่า
แม่น้ำนี้เป็นคนที่ให้ให้ด้วยใจนะให้พับเลย
เอา งวดวันที่สิบหกนี่ตัวไหนตัวตัววิ่งสิให้ตัวไหนสิได้เขียน
มัก หกกับเก้า
เอ้า
อืม
หกกับเก้าเลขวิ่ง
มันนี่ออกตัวเก่านี่ติ
เนี่ย
มาหกอีกเก้า
ฮะ
มาหกอีกเก้ามาหกกับเก้าเก้าก็จะสิเก้าอย่างในแม่นมีจับคู่ให้หกก็จะสิหกอย่างหกนี่บ่ทิ้งหกถ้าเข้ามาแล้วที่เขาติดต่อกันอยู่ประมาณหาสามงวด
อืม เอาเอา
หกกับเก้า
หกกับเก้าหกมันที่เขาติดต่อกันสามงวด
เอาให้เอฟซีเพิ่นไป
บ่แปดมันเป็นแปดมันเป็นตาเรือบอกเพราะว่าแปดมาตั้งสองตัวถึง
เออ
บอแปดเบิดแล้วแปดเบิดเก้ามาแทน
ฮะ ฮะ
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นไป
แปดสิมาก็ว่าได้เก้าบอกว่าถึงเวลาของเก้าแล้ว
วิเคราะห์เบิ่งก่อน
แม่นบ่
เออเก้าว่ากูอยากขึ้นเวทีแล้วให้กูขึ้นเนี่ยเก้าวางสิ
มันหันแปดมันมาสองคนดิ
แปดกระซางเก้าคือเก้า
เก่าคือเก่า
เออ
เอา
เก้ามาเก้าอยากขึ้นตั้งงวดก็งานแล้วขึ้นบ่ได้
ให้เก้ากับไอ้หกกับเก้าเนาะเรียกวิ่งอ่ะ
ใช่ หกกับเก้าแม่น้ำนี้เป็นคนให้เลขวิ่งแม่นเด้
สำหรับจับคู่แล้วก็ความฝันนี่
ตามที่สังเกตให้มานี่บ่เคยพลาด
อีกจากมือเคยให้มาตามอีกนะก็แล้วจับคู่กับความฝันน่ะ
ให้แม่นี้ฝันคาๆก่อนหลังจากวันพระก่อนค่อยมาเอา
โอ้
เพื่อว่าเพิ่นสิมาเข้าฝันวันโกนวันโกนวันพระเพิ่นจะมาเน้นให้เฮาหลังจากวันพระค่อยมา
เมื่อนี่แหละวันพาแล้วพี่น้อง
อันนี้ให้เลขวิ่งไปก่อนค่ะให้เลขวิ่งไปก่อน
มีเน้นเน้นในเพิ่นบ่น่ะวิ่งเน้นตัวใดนี่
ต้องรอความฝันครับนี่
หนักตัวใด
อืมจับคู่เอาตัวเดียวให้เลยได้บ่
มาประกอบกันเนาะ ครับ
ฮะ
เอาตัวเดียวให้เลยหกสี่
เอา
เอา
หกสี่สี่หกฟันธงอันนี้แค่ให้ตัวเดียวแน่นี่ที่แม่นนี่มักถ้ามาหกคือหกสี่สี่หก
นั่น เขียนเลยบ่
เอาเขียนตัวเดียวไปเลยก็ได้ถ้ามาหกก็ตัวนั้นไปเลย
เอาเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นอยากปล่อย
อืมเดี๋ยวปล่อยหก
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สี่หก
เอฟ ซี ที่ว่าลีลามาปล่อยเลขวิ่งก่อนที่ว่าละ
ใช่
เออ
ก็จับคู่ให้เพิ่นจักตัวแน่อ่ะ
อืม เก้านี่แม่นนี่จับคู่ให้ <laughs> เอาแค่ตัวเดียวก่อนสัน
ใจเย็นๆ
เออโอเค
อันที่ว่าบอกคือบอกว่าเบิดไป
อ่าเดี๋ยว
ให้ความฝันให้มาประกอบความฝันก่อน
อันประกอบความฝัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับเก้าอันนี้เพิ่นจับหกไข่
อ่า
จับผมไปก่อน
ก้อนเนาะ
อ่า
จับหกไข่ก้อน อ่านี่เด้อพี่น้อง
เอาวงกลมเลย วงกลมเลย วงกลมหกกับหกสี่เลย
อ่า
เอา อดใจไม่ไหวแล้ว
อดใจว่าอยาก
อดใจไม่ไหว
เอา
บอกแห้งอยาก
แม่น้ำนี้
โซ่เลย
บอกแห้ง
เอา
แม่น้ำนี้อยากบอก
อยากไม่อยากบอกแห้งแล้วเอา
อ่ะ
อันนี้นะคะ
นี่
อ่านี่เอา
เด้ออันนี้งวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ค่ะ
อันนี้ อันนี้แค่ไตเติ้ลซื้อมานี่
จับนิ่งๆ
อันนี้แค่เต้นแค่เลขวิ่งได้นี่
โอ
อืม
ถ้าบอ้มาตามที่แม่น้ำนี้บอกดีกะคือว่ามาหอมแก้มแม่น้ำนี้เด้อเหมาโดนมา
เดี๋ยว
นี่คือเขา
ใกล้ๆมืดเดี๋ยวเดี๋ยวเราไอ้ความฝันประกอบอีกครั้งหนึ่ง
คือเก้า ใส่ความฝันประกอบก่อนให้
ที่มาจับให้
เน้นๆเดี๋ยวแม่นี้ที่จับคู่ให้จับสามตัวจับสองตัวให้เด้อค่ะเด้อ
จับสามตัวให้
เอฟ ซี คู่หนารักทุกคน
ก็เพิ่มให้ครั้งหนึ่งเนาะ
อืม เอฟ ซี กันหนาฮักหนาฮักทุกคนสิได้หมันหมันนะแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
เอาเอาวิ่งไปก่อนแต่ว่าหกนี่เพิ่นจับคู่ให้แล้วล่ะ
ใช่
อืม
หกสี่
แม่นแม่น้ำนี้ให้นี่ให้กระทันหันเด้
เก้าอะไร
บริลาเด้
เดี๋ยวรอเนาะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เก้าอะไรแม่น้ำนี้สิมาจับเก้าให้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวรอชุดสามตัว
อืมชุดสามตัวกับสองตัว
อ่าจะมีชุดสามตัว
อืม รอติดตามแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
แล้วก็ สองตัว
สิได้ปังปังมันหมานเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้แม่น้ำนี้ไปพยัก เอฟ ซี แม่น้ำนี้ยางหลายเลยทักอะเต็มเลย
อืม เต็มเลยบ่
ป้าแม่น้ำนี้คือไห่แม่นเทศูนย์หกพะนะอืม
เออ เอา
ศูนย์หกไม่ได้กลับเลยพะนะเพิ่นว่า
เดี๋ยวรอชุดสามตัวอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอชุดสามตัวเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปถ่าเด้อ
อ่าเอาชุดสามตัว จ้ะ
เขาจะนำได้ปะเนี่ย
นะครับ
กล้องนี่คือยังมืดมืดอ๋อแต่ว่าพอเห็นอยู่
นะครับพี่น้อง
อันนี้พอแล้วดิ
ดอก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่รอเลยนะครับ
อ่ะ
จ้ะ
กดติดตามไว้เลยนะครับ
สำหรับชุดสามตัวไม่น้ำนี่
สามตัวกับสองตัว
แต่มันก็จะนำ
ครับ
เดี๋ยวอีกแค่
มันตื่นอีกงวดนี้อ่ะ
มีแจ็คเมื่อแห่งมาตามชุดสามตัว
หลังจากวันพระ
หลังจากวันพระ
โอ้หลังหลังจากวันพระ
วันพระ แม่นมีสิฟอนให้ปูแล้วกับแม่น้ำนี้สิขอเลขจากปูให้ปูไปเขาฝันคักๆแล้วแม่น้ำนี้กะสิ
อืม
ให้เน็ตเน็ตสามตัวสองตัวจ้ะ
คอยมาอีกเทื่อนึงเนาะ
ปูบอกว่าปูสิให้
อ่ะ
ให้ต้องให้อีหลี
อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงก็รอนะครับ
เขามั่นใจ โอเคค่ะ
หลังวันพระ พระไดโนบาน
หลังวันพระ วันพระหลังวันพระเจอกันพระยังกระสร้างขอให้หลังวันพระเจอกัน
สิโดนบ่เนาะ อ๋อครับอ่ะโอเค
เจอกับแม่น้ำนี้อีกรอบเลยค่ะเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่น้ำนีนะครับขอบคุณพี่
ขอบคุณนะคะนี่แก้ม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 
เอ๊ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะสวัสดี
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ครับไว้พบกันใหม่ใน
ครับ
จ้า
คลิปหน้านะครับ